นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วาจานุรักขีมนาสาสุสังวุโต กายเยนะจะอกุสรังนักกยิรา เอเตตโยกัมมปะเถวิโสทะเย อาทาทะเยมัคคิมิสิปะเวทิตันติ บัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธา และประดับปัญญาบารมี ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มาบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นเครื่องนำตน ให้ประสบความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า พระธรรมเทศนา ที่จะนำมา พรรณนาในโอกาสนี้ มีชื่อเรื่องว่า เปรตมีศีรษะเหมือนสุกร อันมีมาในปกรณ์คัมภีร์อรรถกถาธรรมบท ดังปรากฏข้อความต่อไปนี้ ในสมัยพุทธกาล ครั้งเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ ประทับสำราญพระอิริยาบถณ วัดเวฬุวันมหาวิหาร วันหนึ่งขณะที่พระมหาโมคคัลลานะเถระ เดินลงมาจากภูเขาชิจกรูดพร้อมด้วยพระลักขณะเถระ ท่านได้แสดงอาการยิ้มแย้มให้ปรากฏ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณภูเขาด้านหนึ่ง พระลักขณะเถระ เห็นอาการเช่นนั้น จึงถามพระมหาโมคคัลลานะเถระว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ ให้ท่านแสดงอาการยิ้มแย้มปรากฏออกมา พระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้กล่าวตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เวลานี้ ยังมิใช่เวลาที่ผมจะตอบปัญหา รอไว้ให้ เราได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเสียก่อน ขอให้ท่านจงถามเรื่องนี้กับผมในสำนักของพระบรมพระศาสดาเถิด ต่อจากนั้น พระเถระทั้งสองรูป ได้เดินบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ เมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้ว ก็ได้พากันไปยังวัดเวรุวันเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ลำดับนั้น พระลักขณะเถระ จึงถามพระโมคคัลลานะเถระ ถึงสาเหตุที่แสดงอาการยิ้มแย้ม ขณะที่เดินอยู่บริเวณภูเขาคิชฌกูฏ พระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้กล่าวตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ผมเห็นเปรตตนหนึ่ง มีร่างกายยาวประมาณ3 คาวุต ร่างกายของเปรตนั้นก็เหมือนกับร่างกายของมนุษย์ แต่ศีรษะของมัน เหมือนศีรษะของสุกร หางเกิดในปากของมัน ฝูงหนอนไหลออกจากปาก ผมเห็นเปรตตนนั้นแล้ว ได้แสดงอาการยิ้มแย้มให้ปรากฏออกมา เพราะคิดว่า ไม่เคยเห็นสัตว์ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดเช่นนี้เลย เมื่อพระมหาโมคคัลลานะเถระกล่าวจบ สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสพระวาจาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่าสาวกของเราที่มีดวงตาก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วพระพุทธองค์ทรงมีพระดำรัสต่อไปว่า เปรตซึ่งเป็นสัตว์มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ศีรษะเป็นสุกรนี้ เราก็เคยได้เห็นที่ควงไม้โพเช่นกัน แต่เรามิได้บอกเรื่องนี้แก่ใคร ก็เพราะอนุเคราะห์ต่อผู้อื่นว่า ผู้ใดไม่เชื่อเราก็จะไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้นั้น บัดนี้ เราบอกเรื่องเปรตตนนั้น เพราะได้พระโมคคัลลานะเถระเป็นสักขีพยาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระโมคคัลลานะได้กล่าวเรื่องที่เป็นความจริงทุกประการ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสจบลง เหล่าพระภิกษุสงฆ์ได้กราบทูลถามเรื่องบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่า ได้สร้างบาปกรรมอะไรไว้ จึงได้รับบาปกรรมเช่นนั้น สมเด็จพระพุทธภควันได้นำเรื่อง บุพกรรมของเปรตตนนั้นมาเล่าให้พระภิกษุสงฆ์ สดับตับฟังดังต่อไปนี้ ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า กัสสปะ ปรากฏว่ามีพระเถระสองรูป อยู่จำพรรษา มีความสามัคคีปองดองกันในวัด ประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในพระเถระสองรูปนั้น รูปหนึ่งมีพรรษา60อีกรูปหนึ่งมีพรรษา59พระเถระรูปที่มีพรรษาน้อยกว่า ก็ถือบาตรจีวรของพระเถระ ที่มีพรรษามากกว่าเที่ยวไป ทำวัดปฏิบัติแก่พระมหาเถระ เหมือนกับสามเณรปฏิบัติแก่ภิกษุฉะนั้น ต่อมาพระพรหมกถึกรูปหนึ่ง มาสู่ที่อยู่ของพระเถระทั้งสองรูป ผู้อยู่ร่วมรักสามัคคีกัน เหมือนกับพี่น้องอยู่ในท้องมารดาเดียวกัน พอดีวันนั้นเป็นวันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรม พระเถระสองรูปก็สงเคราะห์แก่พระธรรมกถึกรูปนั้น แล้วอาราธนาให้แสดงพระธรรมกถาแก่พวกตน พระธรรมกถึก ก็แสดงธรรมกถาให้ฟัง พระเถระสองรูปได้ฟังแล้ว มีความพอใจที่พวกตนได้พระธรรมกถึกมาอยู่ในวัด ในวันรุ่งขึ้น จึงพาพระธรรมกถึกเข้าไปบิณฑบาต ในบ้านที่อยู่ใกล้ เมื่อฉันอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้ว ก็อาราธนาพระธรรมกถึกให้กล่าวธรรมกถา แก่ชาวบ้านที่มา ประชุมกันทำบุญณที่นั้น พระเถระทั้งสองรูป ได้พาพระธรรมกถึกไปบิณฑบาตทุก2 วัน ในหมู่บ้านเป็นที่ภิกษาจารย์ซึ่งอยู่รอบวัดนั้น พระธรรมกถึกคิดว่า พระเถระสองรูปนี้ เป็นผู้มีความสุภาพอ่อนโยนมาก เราควรจะไล่พระเถระสองรูปนี้ออกจากวัดแล้ว อาศัยอยู่ในวัดนี้แต่ผู้เดียว เมื่อคิดดังนั้นแล้ว พระธรรมกถึกก็ได้ทำอุบายยุแย่ ให้พระเถระสองรูปโกรธเคืองกัน แล้วแตกสามัคคีกัน ในวาระแรกได้เข้าไปหาพระมหาเถระ ผู้มีพรรษามาก กล่าวยุแย่โดยกล่าวถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระอนุเถระ ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่านบ้างหรือไม่ พระมหาเถระได้กล่าวตอบว่า ดูก่อนท่านผู้ใฝ่ความสงบ ท่านพูดจาอะไรเช่นนั้น เราทั้งสองรักใคร่ปองดองกันที่สุด ดุจบุตรที่อยู่ในท้องของมารดาเดียวกัน เราได้สิ่งใดมาก็เท่ากับอีกองค์หนึ่งได้ด้วย ตลอดระยะเวลาที่อยู่ร่วมกันนี้ ผมไม่เคยเห็นสิ่งที่ไม่ดีของพระอนุเถระเลย พระธรรมกถึกได้กล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านอย่าได้ไว้ใจพระอนุเถระว่า จะมีความรักและนับถือท่านอย่างจริงใจเลย เพราะพระอนุเถระได้กล่าวกับกระผมอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้ใฝ่ความสงบ ท่านเป็นกุลบุตรเมื่อจะคบหากันกับพระมหาเถระรูปนี้ จงพิจารณาให้ดีว่า พระมหาเถระรูปนี้ เป็นผู้มีความละอายมีศีลเป็นที่รักหรือไม่ พระอนุเถระได้กล่าวกับกระผมอย่างนี้ ตั้งแต่วันที่กระผมเข้ามาสู่อาวาสนี้ พระมหาเถระพอได้ฟังคำกล่าวของพระธรรมกถึกดังนั้น ก็มีจิตคิดโกรธแค้นพระอนุเถระ มากที่มากล่าวคำดูหมิ่นตนกับพระธรรมกถึกเช่นนั้น แล้วก็แตกกันกับพระอนุเถระ ดุจภาชนะดินที่ถูกตีด้วยท่อนไม้ฉะนั้น ฝ่ายพระธรรมกถึกนั้นเมื่อได้กล่าวคำยุแย่ให้พระมหาเถระแตกกันกับพระอนุแล้ว ต่อมาได้ไปหาพระอนุเถระ กล่าวคำยุแย่ให้แตกกับพระมหาเถระ เช่นที่ทำกับพระมหาเถระทุกประการ เป็นเหตุให้พระอนุเถระมีความโกรธแค้นต่อพระมหาเถระแล้วแตกกัน เมื่อพระมหาเถระทั้งสองรูปแตกความสามัคคีกันแล้ว ในวันรุ่งขึ้น ไม่ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านพร้อมกัน พระอนุเถระไปบิณฑบาตก่อนแล้วกลับมาอยู่ในโรงฉัน แม้พระอนุเถระจะทำวัดปฏิบัติขอรับบาตรและจีวร พระมหาเถระก็ไม่ยอมมอบบาตรและจีวรให้ มิหนำซ้ำ ยังกล่าวถ้อยคำดีดนิ้วมือขับไล่ว่าดูก่อนพระหัวดื้อ ท่านจงหลีกไปคนอย่างท่าน ไม่สมควรจะรับบาตรและจีวรของเรา พระอนุเถระก็โกรธและกล่าวโต้เถียงว่า ท่านไม่ให้เราทำวัดปฏิบัติต่อท่านก็ดีแล้ว แม้เราก็คิดมาก่อนแล้วว่า จะไม่รับบาตรจีวรของท่านเช่นกันเมื่อพระมหาเถระ ได้ฟังคำกล่าวของพระอนุเถระเช่นนั้น ก็โกรธมาก กล่าวด้วยความโกรธว่าดูก่อนท่านผู้อ่อนอาวุโส ท่านคิดหรือไม่ว่า เราจะมีความติดข้องอยู่ในวัดนี้ แม้พระอนุเถระก็กล่าวตอบโต้ว่า ท่านยังสำคัญอยู่หรือเปล่า เราจะมีความติดข้องอยู่ในวัดนี้ วัดนี้เป็นวัดของท่านองค์เดียว กล่าวจบ พระอนุเถระก็ถือบาตรและจีวรออกจากวัดไป แม้พระมหาเถระเห็นพระอนุเถระออกจากวัดไป ก็ถือบาตรและจีวรออกจากวัดไปเช่นกัน แต่ออกไปคนละทางไม่เดินทางร่วมกัน ฝ่ายพระธรรมกถึกนั้น เมื่อพระเถระทั้งสองรูป ออกจากวัดไปแล้ว ก็มีความดีใจมาก เพราะแผนการยุยงของตนได้บรรลุผล และตนก็อยู่ในวัดนั้นแต่องค์เดียว ในวันรุ่งขึ้นพระธรรมกถึกเพียงรูปเดียว ได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวบ้านก็ ไต่ถามถึงพระเถระทั้งสองรูปว่า เหตุใดจึงไม่มาบิณฑบาต พระธรรมกถึกก็แจ้งว่า พระเถระทั้งสองรูป ได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง และหนีออกจากวัดไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ประชาชนชาวบ้านได้ฟังพระธรรมกถึก บอกกล่าวดังนั้นก็มีความเศร้าโศกเสียใจมาก ที่ได้ทราบว่า พระเถระทั้งสองรูปที่พวกตนเคยเคารพนับถือและอยู่ในอาวาสนี้มาเป็นเวลานาน ต้องมาจากวัดไปอย่างกระทันหัน โดยมิได้บอก ลาชาวบ้านเลย แต่ชาวบ้านบางพวกก็มีความเคลือบแคลงสงสัยว่า สาเหตุที่พระเถระสองรูปต้องทะเลาะกันและหนีออกจากวัดไป คงจะเกิดมาจากพระธรรมกถึกรูปนี้เป็นผู้ทำลายความสามัคคีอย่างแน่นอน ฝ่ายพระเถระสองรูปเมื่อออกจากวัดเดิมไปอยู่ที่อื่น ก็ไม่ได้รับความสบายใจตลอดเวลา พระมหาเถระคิดอยู่แต่ว่า พระอนุเถระซึ่งมีพรรษาน้อยกว่าเรา ช่างทำบาปกรรมที่ได้กล่าวกับพระธรรมกถึก ซึ่งเป็นพระอาคันตุกะที่ตนได้พบเห็นเพียงคู่เดียวว่า อย่าได้คบหากับพระมหาเถระองค์นี้เลย แม้พระอนุเถระก็คิดทำนองเดียวกันว่า พระมหาเถระซึ่งมีพรรษามากกว่าเรา ช่างทำบาปกรรมหนักที่ได้กล่าวกับพระธรรมกถึกว่า อย่าได้คบหากับพระอนุเถระองค์นี้เลย พระเถระทั้งสองรูปนั้นมัวแต่คุ้นคิดวุ่นวาย ในเรื่องนี้ ไม่เป็นอันสาธยายธรรมและธรรมนิสิการพิจารณาธรรมเลย จนกระทั่งเวลาร่วงเลยมาถึง100 ปี พระเถระทั้งสองรูปนั้น จึงได้มาพบกันที่วัดแห่งหนึ่ง และได้พักอยู่ในกุฏิหลังเดียวกัน เมื่อพระมหาเถระเข้าไปนั่งอยู่บนเตียง พระอนุเถระก็เข้าไป พระมหาเถระเห็นพระอนุเถระก็จำได้แล้ว ก็นึกถึงความหลังไม่อาจจะกั้นน้ำตาได้ ร้องไห้ออกมา แม้พระอนุเถระก็จำพระมหาเถระได้ ไม่สามารถอาจจะกั้นน้ำตาได้ ร้องไห้ออกมา พระเถระสองรูปได้ซักถามกันว่า ได้พูดกับพระธรรมกถึกจริงหรือไม่ว่า ไม่ให้คบหาสมาคมกับตนแต่ละองค์ พระเถระแต่ละรูปก็ปฏิเสธว่า ไม่ได้พูดกับพระธรรมกถึกเช่นนั้นเลย เพราะตั้งแต่อยู่ร่วมกันมาเป็นเวลานาน ไม่เคยเห็นข้อผิดพลาดปกพร่องของกันและกันจึงไม่ได้กล่าวใส่ร้ายกันกับพระธรรมกถึกแต่อย่างใด เมื่อพระเถระสองรูปได้ทราบความจริงเช่นนั้น ก็เข้าใจทันทีว่าเป็นอุบายของ พระธรรมกถึกที่จะยุแย่ให้พวกตนเกิดความโกรธแล้วแตกแยกกัน โดยหวังจะยึดครองวัดเป็นเจ้าอาวาสแทน พระเถระสองรูปก็ขอคำมาแสดงอาบัติต่อกัน เกิดความรักใคร่ปองดองกันในวันนั้น ทั้งที่ตลอดเวลา100 ปีที่ผ่านมา ไม่มีความสบายใจเลยเพราะคุ้นคิดแต่เรื่อง แล้วก็พากันกลับไปยังวัดเดิมเพื่อจะขับไล่พระธรรมกถึกผู้ทำบาปไว้ออกจากวัดไป เมื่อพระเถระสองรูปไปถึงวัดแล้ว พระธรรมกถึกมาต้อนรับ พระเถระทั้งสองรูปไม่พอใจ มิหนำซ้ำยังดีดนิ้วมือขับไล่พระธรรมกถึกออกจากวัดว่า ท่านเป็นพระที่ประพฤติชั่วไม่สมควรจะอยู่ในวัดนี้ เมื่อพระธรรมกถึกถูกไล่ออกจากวัดเช่นนั้น ก็ไม่อาจจะอยู่ที่นั่นได้ ได้รีบหนีออกจากวัด พระธรรมกถึกนั้น ได้บวชบำเพ็ญสมณธรรมถึง 20,000 ปี แต่เพราะตนได้ทำบาปยุแย่พระเถระสองรูปให้แตกแยกกัน บาปนั้นมีโทษร้ายแรงมาก แม้จะบำเพ็ญสมณธรรม มาเป็นเวลานานก็ไม่อาจจะทำให้พ้นบาปได้ พระธรรมกถึกนั้นได้ถึงแก่มรณภาพแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก ตลอดเวลายาวนานถึงพุทธันดรหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงสมัยของพระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบัน จึงได้มาเกิดเป็นเปรตมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ศีรษะเป็นสุกร เสวยทุกข์อยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสเล่าบุพกรรมของเปรตมีศีรษะเหมือนสุกรจบแล้ว ได้ตรัสพระคาถาดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาในเบื้องต้นว่า วาจานุรักขีมนัสสาสุสังวุโตเป็นต้นแปลความว่า บุคคลพึงรักษาวาจาสำรวมใจ ไม่ทำบาปอกุศลทางกาย พึงยังกรรมบททั้งสามนี้ให้บริสุทธิ์ พึงยินดีปฏิบัติซึ่งมรรคมีองค์8ประการ อันท่านผู้แสวงหาคุณธรรมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นประกาศไว้แล้ว ในพระพุทธนิพนธ์คาถานี้สมเด็จพระพุทธชินสีห์ ตรัสสอนให้บำเพ็ญกุศลกรรมบท คือประพฤติความดีทางกายทางวาจา และใจ และให้ปฏิบัติในมรรค8ประการมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นต้น อันเป็นทางปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นความสูงสุดในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงน้อมนำพุทธนิพนธ์คาถานี้ไปปฏิบัติ เพื่อกำจัดความชั่วออกจากกายวาจาใจของตน และสร้างกุศลความดีประจำตน เพราะความชั่วนั้น เมื่อผู้ใดทำไว้แล้วย่อมได้รับบาปสนอง ทำให้ประสบความทุกข์เดือดร้อน ตัวอย่างเช่นเปรตมีศีรษะเหมือนสุกร ซึ่งเสวยผลบาปอยู่ที่ภูเขาชิจกูฏ ก็เพราะเมื่อชาติก่อนที่บวชเป็นภิกษุ ได้ทำบาปใช้วาจายุแย่ให้พระเถระสองรูป ผู้มีความรักใคร่สมาสมัคคีปองดองให้แตกกัน ด้วยผลของบาปกรรมนั้นจึงได้เกิดเป็นเปรต เสวยผลของบาปได้รับความเดือดร้อนดังที่ท่านสาธุชน ได้สดับตับฟังมาแล้ว ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีความเกรงกลัวต่อบาปอกุศลต่างๆแล้วสร้างแต่บุญกุศลอันเป็นเครื่องนำตน ให้ประสบความสุขทั้งในโลกนี้และสัมปรายภพภาคหน้า ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านสาธุชนได้บำเพ็ญไว้แล้ว จงเป็นเครื่องขจัดสัพพอุปวันตราย ขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปโดยชอบธรรมตลอดกาลนานเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้